สนับสนุนโดย Nivea Sun Oil Control Serum SPF 50+.
คุณผู้ชมครับวันนี้จะมีวาระอีกหนึ่งวาระที่สำคัญที่ต้องจับตามองนะครับก็คือพรบลักษณะปกครองท้องที่ปี 2457พูดง่ายๆเลยสรุปก็คือว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้วาระการดำรงตำแหน่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่แต่เดิมเนี่ย
ครับ
เป็นการเลือกนะฮะเป็นการเลือกตั้งทีเดียว
ครับ อืม
แล้วอยู่ยาวยันอายุ 60 เปลี่ยนใหม่ครับบอกว่าจะให้เลือกตั้งกันทุกๆ5ปีก็คือทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ อา ก็คือมีวาระ
ก็คือมีวาระ
อืม
ก็คือเลือกตั้ง บ่อยขึ้น
ครับ
ไม่ใช่อยู่ยันเกษียณแบบนี้เพื่อที่จะให้ประชาชนมีทางเลือกมากขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
ก็ถ้าฟังเผินๆก็น่าจะดีนะ
อืม
แต่ว่ากำนันเองเขาคัดค้าน
ครับ
เขาจะคัดค้านว่าอย่างไรนะครับไปถามกันนะฮะคุณยงยศแก้วเขียวนายกสมาคมผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยสวัสดีท่านกำนันยงยศครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับสวัสดีครับ
วันนี้คุยกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเผื่อคนดูลืมแล้วสรุปอีกครั้งหนึ่งหน่อยครับว่าทำไมไม่ยอมเลือกตั้งทุกๆ5ปีครับ
ครับ
อ๋อ การทำงานในตำแหน่งกำนันเนี่ย
ครับ
เราเองเป็นองค์กรที่ ได้กำเนิดมา 127 ปีในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งกำนัน
ครับ
รูปแบบการเป็นกำนันเนี่ยให้เป็นตัวแทนของราชการทำหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
แต่มาจากการเลือกจากประชาชน ซึ่ง มีกฎหมายกำกับในการปฏิบัติหน้าที่มีวินัย
ครับ
ในการเลือกนะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งแบบนักการเมือง มันไม่ใช่หน้าที่ของรัฐ
เอามาใช้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
การปฏิบัติหน้าที่เรื่องยาเสพติด
ครับ
เรื่องรักษาความสงบเรียบร้อย เรื่องอำนวยความเป็นธรรม เรื่องรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ว่าด้วยเรื่องแรงงานต่างด้าวว่าด้วยเรื่องของดูมลภาวะเป็นพิษในพื้นที่หมู่บ้านตำบลเนี่ย
ครับ
มันจะปฏิบัติหน้าที่แบบการเลือกตั้งไม่ได้
ครับ
มันมีเหตุจำกัดในเรื่องของการเลือกตั้งถ้าเป็นเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยวันใดที่ผมหน้าที่ตรงไปตรงมา
ฮะ
และรักษากฎหมายรวมถึงความเป็นยุทธโยงความเป็นรัฐเดี่ยวเนี่ยในฐานะตำแหน่งกำนันเนี่ย
ครับ
โดยมีราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคซึ่งในการบังคับบัญชาในการทำหน้าที่ของตำแหน่งกำนัน
ครับครับ
ถ้าจะมาเลือกตั้งเนี่ยมันต้องทำให้ตรงใจกับประชาชนในเรื่องของการบริการประชาชนในเรื่องของการพัฒนาสาธารณูปโภค
คือ ครับ
แต่ตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ได้มีงบประมาณในเรื่องของการพัฒนา
ฮะ
แต่เป็นเรื่องของการดูแลกฎหมาย
ครับ
ดูแลเรื่องของการ ตรวจสอบท้องถิ่นในเรื่องของทุจริต
ข้อกังวลที่กำนันยงยศกลัวที่สุดเลยถ้าสมมติว่าใช้วิธีการเลือกตั้งทุกๆ5ปีเนี่ย
ดู
สิ่งที่เป็นข้อเสียมากที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นครับ
คือมันจะเป็นเรื่องของการจัดการการเมืองดี
ครับ
สมมติถ้ามีกลุ่มการเมืองใหญ่ จัดการเรื่องการส่งผู้สมัครระดับล่างไปถึงตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เนี่ย หมายความว่าอาจจะมีผู้สมัคร ตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านจะต้องไปดีกับฐานการเมืองใหญ่ๆในระดับชาติ หรือระดับท้องถิ่นที่อยู่ในระดับจังหวัดอ่ะ
อ๋อ ฮะ
มันจะทำให้การปฏิบัติหน้าที่นะไม่เป็นกลาง
ก็จะกลัวเสียคะแนนอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่คือหมายความว่าถ้าผมไม่ขึ้นกับพรรค ใดพรรคหนึ่งแล้วเกิดสสพรรคนั้นก็ไปส่งคนผู้สมัครลง
ครับ
อีกท่านหนึ่งเหมือนจะเป็นการ มันจะเป็นเรื่องของการเมือง
แต่ทีนี้ท่านในม
ในตำแหน่งกำนันเนี่ยไม่อยากให้เป็นการเมือง
ุมของสปท.เขามองด้วยหรือเปล่าครับว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหัวคะแนนของนักการเมืองอันนี้จริงเท็จยังไงครับ
การเลือกตั้งในพื้นที่ตำบลหมู่บ้าน
ครับ
หรือระดับชาติที่มีหน่วยเลือกตั้งในตำบลหมู่บ้านเนี่ย ถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านชี้ได้ ว่าพรรคนี้ดี หรือพรรคนี้สามารถให้กำนันกำหนดได้เนี่ย
ครับ
ผมว่าประเทศนี้เขาต้องพึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านกันหมดแล้ว
อืม
แต่เป็นเรื่องนโยบายพรรคแต่ละพรรคและความต้องการของคนแต่ละพื้นที่แต่ละภาคแต่ละตัวผู้สมัครเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบร่วมอยู่มากมาย
ครับ ครับ ฮะ
การที่ตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อาจจะมีส่วนดีส่วนเสียอยู่บ้างในเรื่องของการทำหน้าที่หรือมีความศรัทธาจากประชาชนหรือคนที่กลุ่มคนเขาเลือกแล้วว่าคนนี้แสดงต้องมีญาติมาก หรือทำความดีไว้ส่วนหนึ่งหรือทำอะไรไว้ได้ถึงจะมีการเลือกตั้งและเป็นตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อืม ครับ
มันเหมือนกลุ่มฐานบุคคลที่มีเกณฑ์จัดตั้งไว้แล้ว
อ๋อ
แต่ถามก่อนว่าในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันจะทำแบบเลือกตั้งเหมือนนักการเมืองไม่ได้
ฮะ ก็คือทำงานลำบาก
นี่คือบริบทของการตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับสุดท้ายครับเวลาจำกัดเดี๋ยวผมบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการชุมนุมคัดค้านทั่วประเทศเหรอครับจะชุมนุมลักษณะแบบไหนแล้วจะขัดต่อกฎหมายพรบการชุมนุมด้วยหรือเปล่าครับท่านครับ
มีคนเขียนกฎหมายเพื่อตราบังคับใช้คนในองค์กรหนึ่ง
ครับ
ในระหว่างการเสนอกฎหมายคนในองค์กรหนึ่งเขาถูก คิดว่าจะต้องถูกกฎหมายตราบังคับเขาก็ต้องมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น
อืม
การแสดงความคิดเห็นในตำแหน่งกำนันอยู่บ้านเรามีวินัยกำกับ
ครับ
เราต้องเสนอการความคิดเห็นผ่านผู้บังคับบัญชาระดับนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัด ส่วนกลางที่จะเดินทางเป็นตัวแทนของกำนันอยู่บ้านมาได้ในส่วนหนึ่งประมาณสักไม่กี่คนเนี่ย ก็จะเข้าไปติดตามในรัฐสภา เพื่อไปฟังการอภิปราย
ครับ
หรือไปคัดเทปการอภิปรายของสปท.แต่ละท่านว่ามีแนวคิดอย่างไร กับการเสนอกฎหมาย
อืม
ยุบวาระตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นการที่ยื่นหนังสือคัดค้านตามกระบวนการของการเสนอความคิดเห็นไม่ได้ผิดพรบชุมนุมครับ
ได้ครับเดี๋ยวรอติดตามวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะมี การคัดค้านในรูปแบบไหนนะครับขอบคุณครับท่านกำนันครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านกำนันยงยศแก้วเขียวนะครับก็เป็นตัวแทนของกำนันก็คือโดยสรุปเลยนะฮะก็คือว่าหนึ่งเลยมองว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช่นักการเมือง
ครับ อืม ครับ
ถ้าเป็นเลือกตั้งทุก5ปีนั่นคือนักการเมืองในมุมของกำนันแล้วก็จะต้องทำงานแบบนักการเมืองพอถึงเวลาจะปราบปรามโน่นปราบปรามนี่
ครับ ใช่ ครับ
มันก็จะไปเกี่ยวโยงกระทบกับประชาชนเขาก็ไม่กล้าทำเพราะเดี๋ยวเสียคะแนนเดี๋ยวจะไม่ได้กลับมาเป็นกำนันสมัยหน้าเขามองแบบนี้
อืม ครับ มองว่าข้อเสียมากกว่าข้อดี
จะไปกำจัดยาเสพติดจะไป
ครับ
ทลายสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นการเลือกตั้งทุก5ปียิ่งกลายเป็นนักการเมือง
ครับ
จะทำอะไรก็ทำลำบากอันนี้คือในมุมใหญ่ที่ทางกำนันเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเลย
อืม ครับ
ที่ให้เลือกตั้งทุกๆ5ปีเพราะว่าถ้าจะถามว่าแล้วมันตรวจสอบยังไง
อืม
มันก็มีองค์กรที่ตรวจสอบก็คือสามารถเข้าชื่อกันเขาบอกว่าง่ายมากนะถ้าลงชื่อครบเนี่ยถอดถอนกำนันได้ถอดถอนผู้ใหญ่บ้านได้ทันที
ครับ ครับ
แบบนี้เป็นต้น
อืม
เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ต่อ
ก็เป็นมุมของฝั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาว่ามาอย่างนี้นะครับปิดท้ายช่วงนี้ไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีการจับกุมนายดาบตชด42ค้ายาไอซ์นะครับซ้ำรอยแก๊งผู้กองนัดที่พัวพันแก๊งค้ายาในปี
ครับ
2551 นะครับดาบตำรวจเดชาบุญเวศอายุ 32 ปีตำแหน่งผบ.หมู่สังกัด ร้อยตชด427นะครับกองกำกับการตชด42อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราชจับกุมตัวได้พร้อมของกลางเป็นยาไอซ์กว่า10กรัมแล้วก็อาวุธปืนพร้อมกับเครื่องกระสุนโดยจับกุมได้ขณะที่ผู้ต้องหาอยู่ในรถเก๋งเพื่อรอส่งยาเสพติดให้ลูกค้าที่หน้าร้านมาเฟียบาร์ สอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็จากการตรวจสอบปัสสาวะยังพบว่าเป็นสีม่วงด้วยนะครับจึงคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โดยที่ก่อนหน้านี้ในปี 2545 เคยเกิดคดีคึกโครมมาแล้วนะครับเมื่อผู้กองนัดร้อยตำรวจเอกนัทชนนิธิวณิชอดีตผู้บังคับหมวดตชด426 สังกัดตชด42 เช่นกันนะครับก็ถูกจับกุมในปี 2551 หลังจากที่มีพฤติกรรมผัวพันคดียาเสพติดจนเจ้าหน้าที่ต้องจับแบบถอนรากถอนโคนในช่วงเวลานั้นนั่นเองครับ
ช่วงนี้ก็มีข่าวการจับกุมยาเสพติดกันต่อเนื่องแทบทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดู
ครับ
ข่าวเบาๆกันหน่อยนะฮะทั้งบรรยากาศในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดช่วงนี้เป็นอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาดูขบวนแห่นาคที่จังหวัดชัยนาทหน่อย
ครับ ครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นการแห่นาคแบบไม่ธรรมดา
อืม
ใช้รถแบ็คโฮ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับมาตรา 44 ที่ห้ามใช้รถกระบะ
<laughs> อันนี้เป็นแบ็คโฮใช่ไหม
ขึ้นอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวกลับมาดูบรรยากาศกันครับ
ครับ ครับ